เป้าหมายสูงสุดของเรา นะอยู่ที่ ความไม่ตาย นะอยู่ที่ความไม่ตายตรงนี้ ระหว่างทางเดินไปพวกเราก็ พบ ปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายในชีวิตโลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา มีสุขมีทุกข์ เราต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคอันเนี้ยอยู่ ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เรามี ผัสสะกระทบ มีสัมผัสกระทบ ดังนั้น ก็อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ในสังสารวัฏนี้ด้วยความอดทนนะด้วยความอดทน พระศาสดาบอกว่าขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมะเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ทำอะไรไม่ได้ก็อดทนไว้นะอดทนไว้ก่อนแล้วก็ใช้ปัญญาใช้ความเพียรของเรา ขัดเกลา กิเลสของเรา แม้พระผู้มีพระภาคเองก็ได้รับความที่ไม่ชอบใจไม่น่าพอใจอยู่เป็นอันมากเหมือนกัน แต่พระองค์บอก ตัวพระองค์เองเนี่ยได้รับความพอใจมากกว่าความไม่พอใจ ดังนั้นก็เป็นธรรมดาเหลือเกินที่เราอยู่บนโลกนี้คงจะได้รับความพอใจความไม่พอใจเยอะค่อนข้างมาก ก็เลยต้องใช้ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะ อินทรีย์ห้าหรือพละห้ากันมากหน่อย กว่าจะฟันฝ่าสังสารวัฏนี้ไปได้ แต่ทุกวันนี้ที่เรา ได้เสพคบธรรมะพระศาสดามาก็เชื่อว่า พวกเราทุกคนคงจะมีอาวุธมีเครื่องมือในการประหัตประหารกิเลสข้าศึก ที่มีอยู่ในจิตในใจ ที่จะทำให้ความทุกข์ของพวกเราทุกคนเนี่ย บรรเทาเบาบางลงไป มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังสติกำลังปัญญาของแต่ละคน ไม่มีใครในโลกเกิดมาไม่ประสบปัญหานะมีปัญหากันทั้งนั้น ดังนั้น ปัญหาความทุกข์ต่างๆนั่นคือสิ่งที่ พระศาสดาทรง ชี้แนะทรงตรัสสอนให้พวกเรา รู้จักแก้ไข รู้จักที่จะ บรรเทา รู้จักที่จะละ รู้จักที่จะวางรู้จักที่จะสลัดคืน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ แล้วทำใจเป็นอุเบกขา ปล่อยวาง สิ่งเหล่านั้น มองเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นของสักแต่ว่า เป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา รูปก็ไม่ใช่ของเรา เขาด่ามาก็ไม่ได้ด่าเรา แต่ถ้ารูปเป็นเราเมื่อไหร่เขาด่ามาด่าเราเลย โดนเราตรงๆดังนั้น โยมน่าจะถามตัวเองโดนใคร โดนนายกโดนนางขอเหรอไม่ใช่ นายกนางขอก็เป็นชื่อสมมุติ ที่ไม่ได้ติดมาตั้งแต่เกิด ก็มาตั้งชื่อทีหลัง โดนดินน้ำไฟลมเหรอก็ไม่ใช่นะ ดินน้ำไฟลมก็เป็นธาตุตามธรรมชาติก็ไม่รู้เรื่องอะไร นะ โดนใจเราเหรอใจก็ไม่ใช่ใจก็เกิดดับเป็นธาตุตามธรรมชาติอีก เห็นนะ ไม่มีโดนใครถ้าโยมมีปัญญาปุ๊บเขาด่ามาไม่มีโดนใครเขาชมมาก็ไม่มีโดนใครเหมือนกัน พระองค์จึงบอกว่าเขาสรรเสริญมาก็ อย่ามีจิตเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ ซึ่งสิ่งเหล่านั้น อันหนึ่ง ลาภสักการะและเสียงยันยอที่เกิดขึ้นแล้วจักต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเธอ เห็นไหม ดังนั้น อย่าให้ลาภสักการะเสียงยันยอ มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเราซึ่งพระองค์บอกว่ามันเป็น อันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ เพราะอะไรเพราะว่า เรากำลังเหมือนกุมารกุมารีที่กำลังพอใจเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ดังนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้เราเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ เราก็จะยึดติด สิ่งเหล่านี้ทำให้เราสลัดคืนได้ยาก พระองค์จึงให้เราวางความพอใจ วางลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วกับเราทำยังไง พระองค์ก็ให้เสพแต่มีใจที่พลากแล้ว เราเสพมันได้ วันนี้เราใส่เสื้อผ้าได้ นะวันนี้เราแต่งตัวสวยได้ วันนี้เรากินอาหารอร่อยได้ แต่เรากินพอดี พระผู้มีพระภาคก็ นุ่งห่มจีวรฉันอาหารตามปกติ ไม่ได้ทำตัวเหมือนปริพาชก ลัทธิอื่นที่ทำตัวเปลือยเปล่า ไร้มารยาท ยังไม่ปล่อยวางเนี่ยใส่เสื้อผ้าก็เลยทำตัวเปลือยเปล่า คิดว่าอันนั้นแหละคือการปล่อยวางที่แท้จริงซึ่งก็ไม่ใช่ ดังนั้นทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทา มันต้องวัดจากความเห็นของพระพุทธเจ้าว่า พระองค์เนี่ยเป็นสัพพัญญูเป็นผู้รู้ว่า ทางสายกลางจริงๆเนี่ยมันกลางแค่ไหน เพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีความเห็นที่หลากหลาย บางคนก็ว่าฉันทำอย่างเนี้ยคือทางสายกลางแล้ว ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยบัญญัติทางสายกลางมาให้แล้วคืออริยมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8หรือศีลสมาธิปัญญา หรือสมถวิปัสสนา นั่นคือทางสายกลาง นั่นคือความพอดี สิ่งที่พระเจ้าทรงบัญญัติทั้งหมดเป็นทางสายกลางเป็นความพอดี ที่เมื่อผู้ปฏิบัติแล้วสามารถหลุดพ้นได้จริง ไม่ยึดแม้แต่ อนูเดียว นะของ จิตมโนวิญญาณ ไม่ยึดแม้แต่อนูเดียวของ สังคตาธาตุ หรือแม้แต่ อสังคตะก็ดีพระองค์ก็ตรัสถึง วิราคธรรม ยอดกว่าสังคตะและอสังคตะ ดังนั้นผู้เดินมรรค ก็คือตัววิราคธรรมซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีราคะ เดินมรรคเพื่อหมดราคะ และที่สุดก็ วิราคะคือ หมดซึ่งราคะ ดังนั้น กุมารกุมารีก็เลย มีทั้งสองชื่อเลยมีทั้งผู้ยึดแล้วก็ผู้ปราศจากความยึด ดังนั้นเขาก็กลับมาเป็นอิสระ ไม่ผูกพัน ในสิ่งใดๆเพราะถ้าเขามีราคะมีฉันทะราคะนันทิ ใน สังคตาอสังคตาธาตุ นั้นก็จะเป็นเหตุ ของการมาซึ่งอุปทาน ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่า พระองค์จึงไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานในนิพพาน โดยความเป็นนิพพานนิพพานว่าของเราและ ไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานเพราะรู้ว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพจึงเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้วมันก็จะวนกลับมาอีก ดังนั้นพอเป็นพระอรหันต์แล้วหรืออรหันตสัมมาสัมพุทธะก็จึงต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เป็นวิราคธรรมสุดท้ายอีกทีหนึ่งซึ่งพระสูตรนี้ก็มีพระสูตรเดียว หลุดมาหนึ่งพระสูตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คิดว่า นะพวกเราคงจะ ได้ ทราบเรื่องของสัตว์โดยสรุปนะเพราะคิดว่าพวกเราทุกคนคงจะมีพื้นฐานกันมาพอสมควรแล้วนะใน ข้อธรรมข้ออรรถข้อธรรมเหล่านี้ ดังนั้นเรา อย่าลืม เป็น ผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระศาสดา เรามีธรรมะข้อนี้หลุดพ้น จากความเกิดแก่เจ็บตายก็เพราะพระองค์เป็นคนแรก ที่ได้ เจอข้อธรรมนี้ ได้เปิดเผยแสดง จำแนกแจกแจงบัญญัติตั้งขึ้นไว้ ทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ อย่าลืมว่า ผู้ที่มีความกตัญญู กตเวทีนั้น หาได้ยากในโลก เป็น หนึ่งในบุคคลที่หาได้ยากในโลก ก็คือตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะหนึ่ง สองผู้ที่แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว หรือผู้ที่ประกาศคำตถาคต หรือและบุคคลที่สามคือผู้มีความกตัญญูกตเวที ดังนั้นสามบุคคลนี้หาได้ยากในโลก และผู้มีความกตัญญูกตเวทีนั้นยังจัดว่าเป็น รัตนะห้า แก้วห้าประการ อันสว่างไสวที่ หาได้ยากในโลก ดังนั้นให้พวกเราทุกคนใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อ แสดงความกตัญญูต่อพระศาสดา ด้วยการอะไร ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ ในคำของพระองค์ ประกาศคำของพระองค์ออกไป นะแสดง ธรรมะของพระองค์ออกไปแสดงสิ่งที่ ตถาคตภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์บัญญัติว่าบัญญัติประพฤติมาว่าประพฤติมาตรงๆเราก็จะ จัดว่าเป็นผู้ที่มีความกตัญญูต่อพระศาสดา แล้วเราก็ยังกตัญญูต่อ บุพการีของพวกเรา นะบุรพกษัตริย์ ที่นำพาประเทศชาติและพระศาสนาพุทธนั้น ให้ ยั่งยืนดำรงอยู่ดำรงคงมั่น อยู่ในประเทศไทยนี้นะ อยู่ในภูมิภาคนี้ และเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเรามีวันนี้ที่เรามารวมกัน น่าจะเกือบ 6-7 พันคนนะในฮอลล์นี้ ซึ่ง ใน อดีตที่จะมีคนมาเพื่อนั่งนิ่งอย่างอริยะเพื่อฟังธรรม พุทธวจนะคำของพระศาสดา อันบัณฑิตแสดงอยู่นั้น เพียงอย่างเดียวไม่มี รูปเสียงกลิ่นรสอะไรมาให้เป็นเครื่อง รื่นเริงบันเทิงใจนั้น เรารวมตัวกันได้ยากมากแต่วันนี้ประเทศไทยเรามี ประเทศไทยเรามีเพื่อจะเป็น ตัวอย่างให้กับอีกหลายๆประเทศว่าการประชุมฟังธรรมะเพียวๆบริสุทธิ์ นั้น ก็มีคนจำนวนมากที่ สนใจพอใจ และประพฤติปฏิบัติ ยังมีบางคน มองว่าการคนมารวมกันอย่างนี้นั้นเกิดขึ้นได้ยาก เป็นความเป็นระเบียบวินัย โยมท่านหนึ่งเห็นภาพที่ พวกเรา มารวมกันนั่งนิ่งอย่างอริยะ บอกเหมือนทหาร แต่ทหารนั้นถูกควบคุมโดยวินัยโดยคำสั่ง แต่พวกเรา ไม่ได้ถูกควบคุมโดยวินัยโดยคำสั่ง แต่พวกเราถูกควบคุมโดยศรัทธา ที่มีต่อพระศาสดา ของเรา จึงทำให้เรามีคุณธรรมของความเป็นผู้ว่าง่าย ความเป็นผู้ว่าง่าย จึงทำให้พวกเรา มีวินัยโดยอัตโนมัติ ดังนั้นจึงมีผู้สังเกต เห็นว่า ถ้ามันขยายไปทั้งประเทศล่ะ มัน จะเป็นสิ่งที่ดีขนาดไหน อันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ยากแต่ถ้าเราทำให้ เกิดขึ้นได้ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็จะเป็นความผาสุกของสังคม ของคนในประเทศชาติ และถ้าประเทศไทยทำได้เชื่อว่า ประเทศต่างๆในโลกก็จะ มองและ นำไปใช้เป็นตัวอย่าง สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เคยมีในโลกคือ หลักฐานที่ มีแต่คำพระศาสดา ที่เป็นหนังสือที่เป็นคำพระศาสดาล้วนๆนะ เราก็ได้ทำขึ้น ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วว่า คำพระศาสดาอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ย โดยที่ไม่ต้องมี คำของใครอธิบายผู้รู้ใดๆในโลกอธิบายนั้น พวกเราก็มีกำลังที่จะ เข้าใจได้ ซึ่งกำลังนั้นคือกำลังของโสดาบันนั่นเอง เพราะกำลังของโสดาบันสองอย่างก็คือ เป็นผู้มีกำลังที่อยากจะมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ และกำลังอย่างที่สองก็คือมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตถะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรม ได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรม ในคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ นั่นคือเรามีกำลังสองอย่างละ เรามีกำลังสองอย่าง เรามีตำราที่ซึ่งเราใช้ของเก่านั่นเอง เราใช้ของเก่า มารวบรวม เป็นหมวดเป็นหมู่เพื่อให้พวกเราเนี่ย ได้ศึกษาได้ค้นคว้าได้สะดวกขึ้น และแม้พระทัมเพียงบทเดียวพระผู้มีพระภาคก็ตรัสแล้วว่า เพียงพอต่อการบรรลุธรรม เพียงพอต่อการหลุดพ้น ดังที่พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดมีจิตฝังลงไปอย่างติดต่อสม่ำเสมอ ไม่ขาดตกบกพร่อง ในความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ ผลที่เขาหวังได้คือ อรหัตผลในปัจจุบัน เพราะนั้น เรามีข้อมูลที่ถูกต้องแล้วเราเสพครบ เราประพฤติปฏิบัติเราช่วยกันเผยแผ่ เพียงแค่นี้ชีวิตของเราที่เกิดมา มีคุณค่ามากที่สุดแล้ว เราพูดได้ว่าไม่เสียชาติเกิด เราจะตายเมื่อใดเราก็รู้สึกที่ ถึงความภูมิใจ ในความที่เราได้ กระทำกรรมต่อพระศาสดาโดยตรง นะเป็น วิบากที่เลิศนะที่พระผู้มีพระภาคบอกว่าการศรัทธาในสิ่งที่เลิศคือพระองค์ย่อม ได้รับวิบากอันเลิศ การศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นการศรัทธาในสิ่งที่เลิศวิบากอันเลิศย่อมเกิดแก่บุคคลนั้น ดังนั้นวิบากอันเลิศก็จะเกิดกับพวกเราทุกๆคนที่ ได้มีศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคอันเป็นพุทธวจนะเป็นตถาคตภาษิต หรือเรียกว่าเป็นสุคตวินโย ระเบียบถ้อยคำของสุคต หรือเรียกว่าเป็นธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ดังนั้นวิบากอันเลิศย่อมเกิดแก่เขา พวกเราทุกคนก็ย่อมที่จะได้รับ วิบาก ของการกระทำอันนี้คือความเป็นผู้ มีความ กตัญญูกตเวทีต่อพระศาสดาต่อบุพการีของ เราของประเทศชาติ สุดท้ายนี้ก็ นะ ขอ ให้เหตุปัจจัยที่พวกเราได้ มารวมกัน นะในวันนี้เป็นเหตุปัจจัย ที่ เกื้อกูลเกื้อหนุน ให้พวกเราทุกคน ได้รับวิบากอันเลิศ เพราะความศรัทธาในสิ่งที่เลิศ ที่ประเสริฐที่สุด การมาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ที่พวกเราได้นั่งนิ่งอย่างอริยะ ในช่วงต้นชั่วโมง เจริญอานาปานสติกัน การกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ก็ขอให้เหตุปัจจัยต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวล จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นกรรมการกระทำของเราที่ ส่งผลให้เราได้รับ อานิสงส์ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้ คือการเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบัน สำเร็จอย่างมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน